แต่ในระหว่างทางเนี่ยผมจะมีความสุขเราต้องมีความสุขในกับมันเรื่อยๆความสุขตั้งแต่8โมงความสุขตั้งแต่9โมงมีความสุขตั้งแต่10โมง11โมงทุกๆชั่วโมงจะมีแต่ความสุขสนุกกับมัน ความสำเร็จตอน5ทุ่มคือของแถม คิดอย่างนี้เลย เรามีความสุขก่อน แล้วมันจะสำเร็จความสำเร็จคือเป็นของแถมนะข้อ2,000มาดูข้อ3ให้รู้เท่าทันปัจจุบัน จดเลยนะมีสมุดจดเลยนะ3ให้รู้เท่าทันปัจจุบันจดได้ไหม รู้เท่าทันปัจจุบัน เอานะ เดี๋ยวมีคำถาม <laughs> จิตต้องอยู่กับปัจจุบัน เราจะไม่อยู่กับอดีตจิตเราต้องจะไม่ไปอยู่ในอดีต และจิตเราจะต้องไม่ฟุ้งไปในเรื่องของอนาคต ถึงแม้เราจะตั้งเป้าหมายความฝันไว้เรียบร้อยแล้ว ว่า1ปีหรือ2ปีหรือ3หรือ5ปีเราจะสำเร็จเราจะมีเงินขนาดเท่านั้นเท่านั้นเท่านี้ ให้วางไว้ตรงนั้น เอาจิตมาอยู่ปัจจุบัน เห็นไหมฮะ อดีตก็เช่นกัน ความสำเร็จเดิมๆตัดทิ้งเลยไม่ต้องสนใจ สร้างความสำเร็จใหม่อยู่ในปัจจุบัน แล้วเป้าหมายล่ะ เป็นเรื่องเป็นนามธรรมมันยังไม่เกิดใช่ไหม แต่ จะให้มันเป็นรูปธรรมได้ไง ก็ใช้ระบบ เขาเรียก engineering reverse คือการกลับแบบ การคิดย้อนกลับ เมื่อกี้คิดไปข้างหน้าเนาะก็เอาเป้าหมายนั่นแหละ เอามาซอยเป็นรายปี สมมติว่า3ปีก็ซอยเป็น3ปี เป้าหมายก็เป็นรายปี3ต้องเป็น3ปี3ครั้ง ต้องเกิดความสำเร็จ3ครั้ง แล้วเอาปีเนี่ยมี12เดือนก็คือความสำเร็จ12เดือน12ครั้งเท่ากับ1ปี และ1เดือนมี30วันก็คือความสำเร็จ30วัน30ครั้ง ในแต่ละวันคือท่านต้องเอามาเป็นเป้าหมายรายวันให้ได้ในข้อนี้นะ เพราะว่าเนี่ยรู้ให้ทันปัจจุบันไงผมอยากให้ท่านพามันอยู่ในปัจจุบัน อันนั้นเมื่อกี้เราตั้งไว้เรียบร้อยเนาะ แล้วมันอยู่มาปัจจุบันทำยังไงเหรอ ก็คืออย่างเงี้ย ปัจจุบันทำอะไรก็อยู่ตรงนี้ ออกมาไลฟ์สดก็อยู่ตรงนี้ทำทุกๆชั่วโมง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 โดยใช้ข้อ2เนี่ยมีความสุขกับมัน นี่คือข้อที่สำคัญมากเลยผมจะให้ท่านมาอยู่ปัจจุบันนะเอาโอเค หลับตานะ ความสุขข้อที่3นี้เกิดขึ้นทันทีเลย ไม่ต้องรอให้มันนี้ไม่ต้องรอให้สำเร็จในตอน5 ทุ่มเหมือนผมพูดแก ให้อยู่มาปัจจุบันเดี๋ยวท่านดื่มด่ำหลับตานะ ท่านหลับตาตรงนี้เลย แล้วนึกถึงคนอยู่3คน นึกถึงหน้าใครก็ได้3คน นะว่า ท่านจะมีชีวิตอยู่กับเขา3คนเนี่ยท่านนึกเลยเป็นใคร คนที่1คนที่2คนที่3เป็นใครนึกเลยนึกถึงเลยท่านจะใช้ชีวิตอยู่กับใคร3คนเนี่ย นะ ข้อที่2แล้วคน3คนน่ะ ที่เห็นค่าท่านน่ะเป็นคนที่พิเศษมากเลย คือ เขาชอบท่านน่ะ ท่านเป็นคนพิเศษให้กับคนเหล่านี้มากเลยอ่ะ ท่านนึกดิ3คนนั่นที่เห็นค่าน่ะเป็นคนที่พิเศษ เป็นคนที่มีพิเศษมีคนที่ อยากจะอยู่ด้วย หลับตานึกดิ เราหลับตานึกปุ๊บเนี่ย จิตเราจะไม่ฟุ้ง เราจะเห็นเลย เห็นว่าโอ้โห เรานี่เป็นคนที่มีค่า เราเป็นคนที่มีคนพิเศษ3คนยังมองเห็นเราเป็นคนพิเศษ เราสึกเรามีพราวไหม นี่ข้อ3มาข้อ4การวิเคราะห์และสังเคราะห์ข้อ4นี่คือการวิเคราะห์และสังเคราะห์ในงานที่ทำเรามาอยู่หน้ากล้อง เรามาสร้าง personal branding มาสร้าง personal brand เพื่อมาสร้างเป็น future value ให้ท่านสังเคราะห์เลย งานนี้มันมี future value มีคุณค่ามหาศาล มันเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ มันมีค่ามากกว่า product brand มันมีค่ามากกว่า corporate brand มันมีค่ามากกว่าปตท.นะกันเนี่ยมันมีค่ากว่า สบู่ยาสีฟัน นะมันมีค่ามากกว่าครีม ต้องมองอย่างนี้ นะข้อ4นะ วิเคราะห์เลยที่ท่านมาทำเนี่ย ให้มองว่ามันมี future value มันมีค่ามหาศาลเนี่ยงานอย่างเนี้ย งานเรานะมีค่านะ มีค่ามากกว่า product brand มีค่ามากกว่า corporate brand สังเคราะห์เรื่องงานที่เราทำนะข้อ4นะ จบเลยนะ ต้องคิดอย่างนี้นะ ต้องคิดแล้วมัน ดึงดังกับมันอะโอ้โห มันภาคภูมิใจ การมาสร้างตัวตนนี่มันใหญ่กว่า ไอ้ปตท.ใหญ่กว่าไอ้เซเว่นอีเลฟเว่นใหญ่กว่าอะไรอะต้องคิดอย่างนี้ โอ้แล้วก็ยิ่งใหญ่กว่าไอ้ product สบู่ยาสีฟันครีมอาหารเสริมทุกอย่าง เราจะเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ แล้วมันจะปรากฏผลตอนไหน เมื่อท่านโด่งดัง ท่านจะอยู่ในสายอะไรเป็นเขาเรียก TikTok Affiliate ท่านจะเป็นลักษณะไปต่อยอดเป็นลักษณะเป็นหุ้นส่วนเขาก็ได้ไปกินเปอร์เซ็นต์เขาก็ได้กรณีท่านเป็น ที่เขาเรียกว่าอินฟลูเอนเซอร์หรือ KOL อย่างเหมือนเด็กแอนดอร์เนี่ย ถ้าสามารถจะไปถือสินค้าเขาได้สินค้าเจ้าของแบรนด์จะวิ่งมาหาท่านเลยไม่ว่าจะแบรนด์ไหนอะไรต่างๆเพราะไงเจ้าของแบรนด์หรือเจ้าสัวเขาไม่มาออกไลฟ์สดเหมือนเราหรอกเรามีอย่างเดียวที่เรามีหน้าที่สร้าง คุณค่าตัวเองเยอะๆเนี่ยสำคัญนะข้อ4วิเคราะห์ให้ขาดเลยในงานที่ทำเนี่ย มันมีมูลค่ามหาศาลเป็น future value เลยข้อที่5 อย่าหมดศรัทธากับตัวเอง เมื่อกี้คือข้อ 4 คือ ในเรื่องของ ธุรกิจ นะในเรื่องของธุรกิจ นะ อันที่ 5 นี้ เป็นตัวเราล้วนๆเลย อย่าหมดศรัทธาในตัวเอง ให้มีความเชื่อถือศรัทธาในตัวเองเขาเรียก self confidence ข้อนี้สำคัญนะ ข้อนี้สำคัญมันจะมีความสุข ศรัทธาตัวเองหลังจากผ่านมาข้อ 4 ปุ๊บ เราจะมีความสุขในข้อ 5 เลย เราต้องเชื่อมั่นศรัทธาตัวเอง มากๆเป็นจุดยืนให้ผู้คน นะเป็นจุดยืนคนแล้วจะภาคภูมิใจเมื่อท่านมาออกอยู่หน้ากล้อง ออกมาทำคลิปออกมาไลฟ์สดท่านจะเห็นคุณค่าตัวเองเยอะมากเลย ข้อนี้สำคัญจะมีความสุข วันนี้ จะมามอบความรู้ให้กับเพื่อนๆวันนี้จะมามอบโปรเจกต์ให้เพื่อนๆวันนี้จะมามอบเรื่องราวดีๆให้กับเพื่อนๆในห้องหรือนอกห้อง ตัวนี้ต้องดื่มด่ำมีความสุขในการเป็นผู้ให้ที่ยอดเยี่ยม แล้วท่านจะมีความสุขในเรื่องของการ มีความ ศรัทธาตัวเองเชื่อมั่นตัวเอง เมื่อไหร่เรา มีความรู้สึกเป็นผู้ให้ที่ยอดเยี่ยมท่านจะมีความสุขสุดยอดที่ เอาความรู้เอาโปรเจกต์ดีๆเอาเรื่องราวดีๆมาส่งมอบให้กับผู้คนทั้งในห้องและนอกห้อง คิดอย่างนี้นะท่านจะรู้สึกโหภาคภูมิใจ